เรื่องบ้านน่าอยู่ สนับสนุนโดย ธนาคารอาคารสงเคราะห์
บ้านทิศไหนเป็นทิศที่ใช่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเราจะไปปรึกษาผู้รู้กันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คฑา
สวัสดีน้องโอครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับทิศมงคล ปีนี้ทิศแรกเลยเฮงยืนหนึ่งทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเนี่ยมีดาวบินแปดขาวครับ เสริมในเรื่องของความสำเร็จจะต้องวางของที่เป็นดินกับทอง เช่นแจกันดอกไม้ของที่เป็นเซรามิก หรือจะเป็นของที่เป็นสีทองทอง
ถ้าเป็นกระถางใส่ดินมีต้นดาวเรืองสีทองทองอย่างนี้ได้ไหมคะ
อ่ะได้แต่ว่าดอกไม้สดนี่ต้องระวังหน่อย เพราะว่าบางทีมันก็จะโรย
ค่ะ
เราก็ใช้เป็นดอกไม้ปลอมก็ได้ อีกหนึ่งเลยก็คือทิศใต้ ทิศใต้มีดาวบินหนึ่งขาว ปีนี้ชื่อเสียงเกียรติยศมั่งคั่งร่ำรวยต้องการดาวบินหนึ่งขาว หมายถึงความสำเร็จความรุ่งเรืองในชีวิต สิ่งที่ต้องการดึงเข้ามาคือไฟทิศใต้เป็นทิศธาตุไฟ อาจจะวางกระเบื้องเคลือบ พอร์ชเลน เซรามิก ดินเผารวมไปถึงจัดวางโคมไฟไว้ทางทิศใต้ของบ้าน อีกหนึ่งเลยทิศตะวันออก ทิศตะวันออกนี่มีดาวบินสี่เขียว เพราะฉะนั้นจะวางโต๊ะเรียนโต๊ะหนังสือไว้ก็ได้ หรือจะเสริมด้วยอุปกรณ์การศึกษา
ค่ะ
ปากกาดินสอ ไม้บรรทัด มีความหมายถึงการศึกษาและก็ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงาน อีกหนึ่งทิศเลย ทิศกลางบ้าน
ค่ะ
ทิศกลางบ้านปีนี้เนี่ยมีดาวบินสำคัญคือดาวบินหกขาว ดาวบินหกขาวนี่มีความหมายถึงทรัพย์ความมั่งคั่งร่ำรวย เสริมด้วยของที่ เป็นมีนิ่งของการเงิน เช่นก้อนทองเงินจีน
ค่ะ
กระปุกออมสินหมูสีทอง ก็จะส่งผลดีเกี่ยวข้องกับในเรื่องการเงิน ทิศต่อไปคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี่มีดาวบินเก้าม่วง
ค่ะ ค่ะ
ดาวบินเก้าม่วงเนี่ยส่งเสริมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เสริมด้วยโคมไฟสีแดงหรือดอกไม้สีแดงชมพูส้มอิฐ จะส่งผลให้ความรักมีความสุข แต่สิ่งสำคัญทิศมงคลก็ยังไม่เท่ากับคำพูดคำอวยพรที่ดี รอยยิ้มเสียงหัวเราะ แววตาที่จริงใจ แล้วก็รอยยิ้มที่อบอุ่น ก็จะส่งผลให้บ้านมีความสุข
อื้อหือแหมปีนี้นะคะมีทิศมงคลหลายทิศเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมนะคะอย่าลืมที่จะนำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเราค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้นะคะว่ารอยยิ้มที่จริงใจแววตาที่อบอุ่นความจริงใจความห่วงหาอาทรที่มีให้แก่กันสำหรับคนในครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของเรื่องบ้านน่าอยู่แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ